ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ขบวน 254 นะครับ ตอนนี้เข้ามาจอดรอขบวน 171 แล้วนะครับ ที่ราชบุรีนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ ขบวน 171 ก็จะเข้าจอดนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของ และสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ
254จอดรอนานเหมือนกันนะครับ กว่า171จะเข้า
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
รถเร็ว171วันนี้ก่อนเข้าราชบุรีนะครับ ช้ามา50กว่านาทีครับ วันนี้พ่วงยาวเลยนะครับ วันนี้วันศุกร์ผู้โดยสารจะใช้บริการกันมากนะครับ